อ่ะไว้พี่หลวง ฝนตกอีเลียวไอ้รดน้ำใส่หลาวนี่หวะ
แล้วปลูกต้นไม้ไม่ต้องรดน้ำเลยพี่น้อง มันดีรดเรือ ฝนตกเราก็ต้องรดแล้ว
ไอ้ยานี่เทียงอะไรนี่วะแล้วผมกินตักเมนูดิ
ฮ่าไปล่วงรู้แล้วไปล่วงวันนี้ไปล่วงเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปแลกกันเลยไปล่วงทำเมนูแรกกินวันนี้ไป
ได้ครับบายบาย
เดี๋ยวรดน้ำแป๊บนึง
ได้นี่กวนนี่ตอกหลานี่เบอร์
นั่นเนี่ยต้องเก็บรถก่อนเดี๋ยวฝนตกไปล่วงเปียกไงไปล่วงต้องเก็บรถได้สักก่อนแล้วเดี๋ยวฝนตกแล้ว เอาไป มาพี่น้องมาช่วงนี้กับคนตกนักเน้นนี่บ้านพี่หลวงวันนี้พี่หลวงก็ไม่รู้ทำไรละก็มาหาเมนูแรงเด็ดดวงสักละนี่วันนี้ก็พี่หลวงจะแกงหอยนะกับใบชะพลูลองมาแลกกันว่าน่าร่อยเป็นเดี๋ยวพี่หลวงจะเริ่มจากเตรียมผักเลยเสร็จก่อนนะเตรียมใบชะพลูซอยไว้ก่อนซึ่งได้แกงทีเดียวเลยโอเคไปเริ่มกันเลย โอ้มอย่างแรงใบชะพลูพี่น้องเอ้ยไม่เหมือนนะกับใบพลูกินมากคนละแบบกันนะอันนี้ใบชะพลูไหวก็ไหวแกงได้ป่ะนะแกงคั่วได้ป่ะเนี่ยบอกกาวอย่างแรงแกงคั่วไอ้นี่พี่หลวงกับขอเวลาหั่นแป๊บนึง มาพี่น้องต่อไปเราจะเริ่มทำการแกงกันเลยนะนี่พี่หลวงก็จะเตรียมวัตถุดิบเสร็จไม่ทุกอย่างแล้วเดี๋ยวพี่หลวงจะเริ่มแกงเลยพี่หลวงก็จ่ายตามเหมือนเดิมเลยวันนี้แต่เปลี่ยนแปลงคือจากก้อนเจ้ามาเป็นตั้งเกตนะบอกเลยคนตกนักพี่หลวงกี่การไปตั้งกอยก้อนเจ้าอยู่แล้วไม่ได้แกงไงโอเคนี่พี่น้อง เริ่มต้นพี่หลวงจะใส่หัวทีก่อน พี่หลวงจะเคี่ยวหัวทีให้ผมเดือดปุ๊ดปุ๊ดตีเนี่ยพี่หลวงคอยใส่เครื่องแกงตาม มาเริ่มกันเลย ซึ่งพี่หลวงจะเคี่ยวหัวทีตั้งสักพักนะพอแตกมัน นี่ตอนนี้มันก็แตกหัวทีเป็นทีเรียบร้อยนี่เดือดปุดๆเลยเดี๋ยวพี่หลวงจะใส่เครื่องแกงเลย เครื่องแกงเกย แน่นในตัวว่านะ สีสันช่วยอย่างแรงเครื่องแกงนี่เคยกุ้งบ้านเราแต่มันร่อยแน่นอนนี่ มาใส่เลย ไอ้ห้องพี่น้อง น้อมจริงๆเลย หลังตัวอิด เดี๋ยวต่อไปวิโลงก็จะใส่หอยนะ นี่ มาเลย แกงเป็นโกงโค้มเลยว่าแบบนั้นนะ หอยก็ต้องล้างให้สะอาดนะ นี่เดี๋ยวเราก็จะมาใส่หัวเทียนก่อนนะไม่ใช่ห้างทีเลยก็เดี๋ยวหัวทีเราเคี่ยวนะตรงนี้เราใส่ห้างทีตามไปเลย พอเรือแมงนึง ไอ้ยา มันเด็ดจริงๆเลยพี่น้องเออ กวนๆแบบนี้แล้วมันได้ดีขึ้นแบบนี้แล้ว ซึ่งเราก็คั่วตั้งไว้สักพักก่อนนะให้น้ำ แห้งๆนิดเดี๋ยวเราก็ใส่ใบชะพลูเลย เดี๋ยวพี่ล่วงกันตีลองชิมเลยนะว่ารสชาติร่อยแล้วไหม แต่พี่ล่วงว่าร่อยนี่ ร่อยขาดพี่น้องเออมาพี่ล่วงเคี้ยว เดี๋ยวพี่ล่วงปรุงนิดก่อน เดี๋ยวพี่ล่วงก็จะเริ่มปรุงเลยนะน้ำตาลสักจอน ใส่ลงไปของหรอยแป้งหวาน สักปลายจอน โรยลงไปเกลือไม่ต้องแล้วเพราะว่ามันมีความเค็มของหอยและกาเกยมันจะมีรสชาติเค็มอยู่แล้วหอมขาดโอ้ย ควรต่อกันแล้วพี่น้อง มาไปล่วงแกงกลางก้นเลยวันนี้แล่ที่มันเคยนากัน ไอ้ยาหอมอย่างแรง มาพี่น้องต่อไปเราก็ใส่ใบชะพลูกันเลย ใส่เป็นส่วนๆหลายๆเลยวันนั้นนะ เราแกงหม้อเติมวันนี้ คนกับตอกก็จริงดึงมันก็ไม่ยอมไปลงเหมือนกัน แต่พี่ลงก็มายอมเอาตะแกรงกันได้ หอมอย่างแรงพี่น้องเออ ครับพี่น้องเออพี่ล่วงกันบอกเลยว่าสู้คนไม่ได้เราจะไปสู้ธรรมชาติไม่ได้อยู่แล้วก็ต้องยับลีกามากันในตะกี้ไม่นั้นก้นตกไม่ได้ทำแล้วนี่พี่ล่วงก็ใหญ่กันมาอยู่ข้างในแกงก็เริ่มได้ทีนะเดี๋ยวพี่ล่วงจะเคี่ยวไว้นะแมงไว้เดิมตะกี้ก่อนซึ่งก็ใส่ใบกรูดซอยนะเพิ่มความหอมซึ่งก็ลงได้เลยรอชิมกันดีนี่โอเค นี่ไก่เนอะมาจากการต้นตกวันนี้มากินแกงคั่วเลยแล้วบอกไอ้ยาได้แรงวันยบๆเลยพี่น้องเออ ของเล่งอย่างดีเลย ตกบาเลยคนนี้กะไม่เว้นไม่วักเลยสักวันเดียวดิ นี่ขั้นตอนต่อไปกาจะได้แล้วเลยพี่ลงจะใส่ใบกรูซอยนะเพิ่มความหอมให้รสชาติมันน่ากินมากกว่าเดิม โอเค ได้ไม่ต้องใส่มาก ตายเลยมันอ้อมไอ้ยาลังกาเลย เละที่แต่ไม่น้องน่ากินนั่นหรือ หัวหน้าร้อยยบยวบเลย ยืมกันพี่ลงจงมาใจก่อน ยวบยวบพี่น้อง โอเคเดี๋ยวเราก็ลงไปชิมได้เลย โอเค กาววันนี้ ทีมงานคนชิมก็ไปเรื่องกันไม่อยู่ แต่ทำเองชิมเองแล้ววันนี้พี่น้อง มาเดี๋ยวพี่น้องลองชิมกับข้าวช่วยร้อนๆเลยข้าวกันไหม อย่าลังกา หอมอย่างแรงพี่น้อง กำแน่นๆปุ่นๆไปเลย พอวิทร้อน แรงไม่ออกเลย สุดยอดเลยพี่น้องบอกเลยคนๆมานี้แบบแน่นอน เมนูนี้ เล่นกล้องดีเลยอย่างเลย ลองไปตามดูเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวตีตามกันพี่น้องก็ตามได้ไหมพี่น้องก็ควักกดไลค์กดแชร์คลิปนี้พี่น้องกันนะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube TikTok ก็ได้กะควักเลยนะ อินสตาแกรมกันแล้วนะในพี่น้องขึ้นได้ไหมเลยโอเควันนี้พี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ